คุณผู้ชมฮะวันนี้ช่องห้าของเรามอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะการประกวดภาพถ่ายกิจกรรมเรารักช่องห้าก็เป็นกิจกรรมเพื่อสานสัมพันธ์กับผู้ชมทางบ้านครับ พลเอกรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวดภาพถ่ายในกิจกรรมเรารักช่องห้าที่เปิดโอกาสให้ผู้ร่วมกิจกรรมจากทางบ้าน ส่งภาพถ่ายของตนพร้อมโลโก้ของช่องห้านะฮะเขียนคำอวยพรหรือความรู้สึกที่มีต่อททบห้าแล้วก็ส่งมาทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ไฟว์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และให้ทางบ้านเนี่ยร่วมกันกดไลค์ให้คะแนนความนิยม มีผู้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ สี่พันสองร้อยหกสิบแปด คน รางวัลชนะเลิศเลยนะฮะคุณพัชเนตรเอ็มเอี่ยมท่านนี้แหละครับ ได้รับเงินรางวัล สามหมื่น บาทเขียนคำอวยพรขอบคุณช่องห้าที่นำคุณค่าสู่สังคมไทยมาตลอด หกสิบสี่ ปีและขอให้ยืนหยัดเป็นสื่อคุณภาพเคียงคู่พี่น้องชาวไทยตลอดไป ส่วนนี้รางวัลชนะเลิศอันดับสองนะครับคือคุณจิรวัฒน์จิรปรมัตถ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รางวัลชนะเลิศอันดับสามครับ คุณพัฒลภาแจ้งในเมืองรับเงินรางวัล ห้าพัน บาท และรางวัลชมเชย หก รางวัลเงินรางวัลละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ก็กล่าวนะครับกิจกรรมการประกวดภาพถ่ายในหัวข้อเรารักช่องห้านับว่าเป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์ที่ดีระหว่างททบห้ากับผู้ชมทางบ้านและการแสดงถึงความรู้สึกที่มีต่อช่องห้าเนื่องในวันสถาปนาครบรอบ หกสิบสี่ ปีเมื่อ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าทุกภาพทุกข้อความที่ทางบ้านส่งมาร่วมกิจกรรมมีความตั้งใจและแสดงออกถึงความรู้สึกที่มีต่อช่องห้าด้วยดีทุกภาพทุกข้อความซึ่งขอขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับ